คลองสามวาคู้บอน ถ้าถามว่าที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไหนเด็ด คำตอบนี้ต้องตะโกนตอบกลับไปว่าโคจิโร่เท่านั้น ที่นี่เปิดมา 5 ปีกว่าจนจะเข้าปีที่ 6 แล้วนะคะทุกคน ครบรอบแต่ละปี ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก ลดแรง จัดเยอะ แถมจุกๆกันไปเลย ทางร้านพร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยเมนู lunch set มากถึง 10 เมนู จะมากับเพื่อน หรือครอบครัวก็ดีต่อใจ อิ่มอร่อยฟินๆในบรรยากาศญี่ปุ่นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา มีบริการเฉพาะที่ร้านเท่านั้น ร้านอาหารสุดโปรดของเด็กๆบ้านไหนประสบปัญหาเด็กๆทานข้าวยาก ลองพามาที่โคจิโร่ดูสิคะ รับรองว่าถูกใจเด็กๆแน่นอนเพราะเรามีเมนูมากมายหลากหลายสำหรับทุกวัยให้เลือกสรร